สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไป เรียกกระรอกนะครับผมให้มาหาเรานะครับ โดยเรามีวิธีก็คือ อันนี้นะครับ เราจะใช้สิ่งนี้นะครับผมที่เรียกกระรอกนะครับ สิ่งนี้ถ้าเวลาเราเป่านะครับ เสียงจะคล้าย ลูกกระรอกนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป ทำสิ่งนี้กันนะครับผม ตอนนี้ผมก็เก็บสัมภาระข้าวของนะครับ ไฟดับเรียบร้อยนะครับผม อีกคนนอนอยู่ในเปลนะครับ นี่นะครับเพื่อน เดี๋ยวเราจะใช้ปืนแก๊ปนะครับผม นี่กระรอกได้มาเมื่อเช้าตัวหนึ่งนะครับ และตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ในฝั่งประเทศพม่าในรัฐกะเหรี่ยงนะครับเพื่อนๆ ดูสภาพป่านะครับ อุดมสมบูรณ์มากนะครับ รอบๆเลยนะครับผมให้ดู โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงไปทางด้านล่างนะครับผม เจอกันครับ ปืนแก๊ปนะครับเพื่อนๆ เช็ดปืนก่อนนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางนะครับ
ตู้
โอเคครับเพื่อน
พี่ไก่
ครับเพื่อนๆตอนนี้เราจะเริ่ม เป่านะครับ เป่า ที่เรียกกระรอกนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ นู่นนะครับทางด้านนู้นนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ฝนตกนะครับ ถ้าฝนตกเราจะเรียกกระรอกกระรอกจะไม่มานะครับเพื่อนๆ อันนี้คือฝนเริ่มตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องหลบฝนก่อนนะครับผม เรียกแค่แป๊บเดียวฝนก็ตกแล้วนะครับ ไม่น่าตกเลยนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้นะครับฝนตกกระทันหันนะครับ เราเพิ่งจะออกเดินทางแค่แป๊บเดียวนะครับออกจากที่พักนะครับ ฝนก็ดันตกซะงั้นนะครับผมดูสิครับ ตอนนี้คือเราหลบใต้ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยป่านะครับผม ไปต่อไม่ได้นะครับ ไปต่อเราก็เปียกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกระรอกเวลาเราเรียกนะครับก็จะไม่มาด้วยนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้นะครับฝนหยุดตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันต่อแล้วนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ เข้าป่าก็ต้องทำใจนะครับ ครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราเรียกกระรอกจุดแรกนะครับ กระรอกไม่มานะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเรียก ด้านล่างต่อนะครับ นี่ครับเพื่อนจะให้ดู น้ำแล้วก็หินนะครับดูครับสวยมากนะครับผม เพื่อนดูป่าข้างบนนะครับ ต้นผลไม้เยอะมากนะครับเพื่อนๆ อีกคนนี้ลงไปข้างล่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไป ตามเขานะครับผม มากัน โอ้โหทุกคน กระรอกตกลงไปแล้วนะครับ เราเรียกกระรอก ตั้งนานนะครับเพื่อนๆได้มาแล้วนะครับตัวนึงนะครับผมโอ้เพื่อนดูครับ นี่นะครับวิธีเรียกนะครับก็เรียกที่ใช้ที่ริมฝีปากนะครับผม สุดยอดครับเพื่อน เพื่อนครับตอนนี้ฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะครับผม กระรอกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม นี่นะครับกระรอกที่เรา เรียกด้วยริมฝีปากนะครับผม โอเคครับ ฝนจะตกแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผม จะรีบขึ้น ดอยนะครับเดี๋ยวกลัวน้ำป่าจะไหลหลากนะครับผมเจอกันใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ